สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้ปุ๊ก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะ ก็เบาๆค่ะ ไม่หนักมาก ก็จะทำเซตละสามสิบทีนะคะ แล้วก็จะพักประมาณหนึ่งนาที แล้วก็จะทำต่ออีกสามสิบที รวมแล้วสามเซตนะคะ ตอนนี้ปุ๊ก็น้ำหนักขึ้นมากเลยค่ะ หน้าก็จะออกแบบบวมๆนิดนึง น้ำหนักขึ้นมาสี่โล น้ำตาลก็ขึ้น ก็ขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ยังกินเยอะอยู่ด้วย หรือว่ายากินปูยังเยอะอยู่หรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน หมอนัดอีกทีวันที่ยี่สิบสามนะคะ ปูคิดว่ายาคงจะไม่กินต่อแล้ว ตอนนี้ปอดปูก็เหลือประมาณดีขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่หมอบอกครั้งสุดท้าย ก็สามารถฟื้นฟูได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขึ้นอยู่กับการออกกำลังกายของปูนะคะ แต่ที่แน่ๆพังไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันมีพังผืดก็ไม่สามารถ ไม่สามารถขึ้นมาได้แล้วที่ที่ฟังหมออธิบายนะคะ ปูเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขอแค่ตอนนี้ให้หายไอ จริงๆแล้วตอนนี้ไอก็ซาลงไปเยอะ ถ้าไม่พูดมากเนี่ยก็จะไม่ไอ แต่ถ้าคุยเยอะก็จะไอทันที ก็จะพยายามดูแลตัวเองให้ดีให้ฟื้นกลับมาให้ไวที่สุดนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วเป็นกำลังใจให้ปูในการออกกำลังกายด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สามสิบทีค่ะต่อหนึ่งเซต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวนับในใจดีกว่าค่ะ ครบแล้วนะคะ สามสิบที ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยนะคะ ปกติทำเป็นร้อยก็ไม่เหนื่อย ก็โควิดนี่ มันก็สามารถทำให้เราเหนื่อยได้นะคะ เหนื่อยจริงๆ หมอก็บอกว่าช่วงที่ออกกำลังกายก็พยายามอย่าให้เหนื่อยมาก ปกติก็เล่นโยคะก็จะช่วยยืด ก็ถามว่าเหนื่อยไหมโยคะ มันก็เหนื่อยลึกๆเหมือนกันนะคะ ปุ๊กก็จะออกกำลังกายสลับกันไปแบบนี้ เดี๋ยวก็ เซตที่สองเลยค่ะ สามสิบที ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบค่ะ เซตที่สองผ่านไปแล้วนะคะ เดี๋ยว ขอจิบน้ำแป๊บหนึ่ง จิบน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ ก็คงจะได้แค่สามเซตนะคะ นี่แค่หกสิบทีก็ มันเหนื่อยข้างใน แต่ถามว่า ดี ดีขึ้นไหมความเหนื่อยเนี่ย ดีขึ้นเยอะ ช่วง ปุ๊กลับบ้านมาวันที่หนึ่ง วันที่สองเนี่ย เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก ทำงานบ้านเนี่ย แค่ห้องนอนห้องนี้นะคะ ปุ๊ทำวันหนึ่งอะ ทำห้านาทีสิบนาทีนี่เหนื่อยสุดๆเลย ก็ต้องพัก กว่าจะเสร็จนี่เรียกว่า วันหนึ่งเต็มๆ แต่พอผ่านไปได้สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ความเหนื่อยมันก็ น้อยลงไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าตอนนี้ใกล้ใกล้จะปกติไหม มันก็บอกไม่ถูก มันยังไม่ไม่ปกติอะ บอกได้เลยว่ายังไม่ปกติ เดี๋ยวเซตที่สามก่อน สิบ ยี่สิบ สามสิบค่ะ ครบแล้วนะคะ